บาดนี่มันเป็นจังสี่เจ้าแม่ เอาผัวเฒ่ามีดีอยู่8อย่าง ได้ผัวหนุ่มปานเอาซุมงุ้มหัว หมอนี่ได้เมียสาวปานนี่งัวเศร้าแม่ ก็แม่นเอางัวไปขายได้เงินได้งัวเตะเอาเศร้าเถื่อผู้นี้นี่ หาเงินเนี่ยมันใส่บ่ได้มันก็โจกเอาโลดน่ะ จะไปเล่นน้ำตีนสินตีนเสือเขาไว้เขายันข้างเลิกเบิดแล้วซุมื้อนี่ต้องเอาเงิน ซื้อกินเขาเอิ้น ระวังสิหายก็ไอเบียร์ ได้เมียแก่ปานในแม่เศร้าคน อุปมาคือกับเลี้ยงสร้างเถาขายง่าได้กินคาปัดมาเลี้ยงสร้างน้อยตายจ้อยคาบ่มีปัดสร้างเถาตายกระดูกแข้งเอาไปเฮ็ดเสาหลาได้พี่น้องกระดูกขาเอาไปเฮ็ดเสาโกงจงหลังเฮ็ดเทือนเดือสีห้องหาห้อง หนังปูนทองเอาเฮ็ดเสื้อปูเปิงตีนเจียงเจิงเฮ็ดตังนังเสาหลอกตับปอดเอาเฮ็ดมัมซีนซ้ำเฮ็ดน้ำเข้มเย็บแล้วมาไปขายสวยเฟืองสวยสลึงขายสีบุญเลี้ยงบ่ขาดไปผู้เวียงก็ยังขายบ่ขาดขัดขายบ่ขาดปาดเอาเนื้อไดโนเสาร์ยิงเพอเวอร์อยู่หันก็ยังขายบ่ขาด ฟาดมาหนองบัวลำพูก็บ่ขาดแก้วไปแลกฝ่ายเมืองเอ้ยน้ำ ลังจะรวยย้อนสร้างบักรอเท่าหับบ่ส่ง นี่แหละจังว่า บัดผู้เฒ่ามาเห็นผู้เบาซ้ำน้อย อย่าสิเว้า คันเขาเกี่ยวกันข่อยก็มีหัวใจเนาะป้า กูยังล่ำกวนมึงกูก็บ่ได้เกี่ยวเด็กน้อยปานนี้เนาะ เด็กน้อยมื้อนี้มึงสิมาเอาเปรียบกูบ่ มึงย้ายกูขึ้นแล้วกูยันมึงลงนี่เราจะให้ได้เพิ่นว่า นี่ล่ะแต่กี้เขาร้องเพลงมักสาวเฒ่าเจ้าของกับเครื่องโอ๊ยอดมามักกูเนี่ยกับใครเนาะเบิ่งโอ้ยมันหอดตะบเลียวหนามาเบิ่งพ่อแม่มันละเศร้าใส่ผู้เฒ่าทั้งตารางถ้าแป้งมนต์หลักๆอยู่พุ่นก็มักเด้นั่น ว่าละฟ้อนโลดแม่ตายแล้วบ่ได้ฟ้อนดอก เห็นบ่เป็นไงเขาว่าเอาไว้หลายมือเด้เขาไปทำลายโลดได้หลักฐานนี่นี่คือหักแม่เก็บทอดกระดูกกระเดี่ยวอาทิตย์
ผัวน้อยนั่นเขาเอาไว้ควง ผัวหลวงเขาไว้ทะหนึ่งเขาคันผัวผู้เฒ่าน่ะเขาเอาไว้เฮ็ดซาปนกิจ
สมนำหนามึงแน่ ผู้ใดเงินละเป็นเขา
ใครอยู่ยังเป็นน้อยอยู่
หน่อยมึงก็อย่าว่าเขาบ่มีตาทิพย์เด้อ เอ้ย มึงสิมาอ้างแต่ว่ามึงเหย้าเขือดเนือดอยู่นี่บ่ เดี๋ยวนี้ลืมได้กินแล้วว่าบ่ได้กินเด้ขี่แล้วว่าบ่ได้ขี่ขี่แล้วว่าบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อหุ่นเด้ เฮ็ดเบิดขึ้นจนว่าได้เอาหีเสื่องปองเคยหูบ่ แสดงว่าพวกนี้บ่เคยได้ยินคนว่าเอาหีเสื่องกองเนี่ยนี่ มันเอามันก็บ่ได้นอนแล้วบักฮานั่นมนหาโยสัน จนว่าไม่ไงนั่นเนี่ยเดี๋ยวเห็นกองแล้วก็งุมปับแล้วเอาหีเครื่องเสื่องกอง กองให้มันกองไงมันหลมเลี้ยวลงไปคือหั่งมิมนี่เห็นยังเสียงอดโกนนี่ทั้งลง บักฮาเนี่ยบักฮานั่นมันก็ซัวถูกตัวบาดนี่ มันก็ซัวคุณทางแม่ใหญ่นี่ก็เลยตูดไปตูดไปทางผู้ผัวพุ่นนั่งซ่อมอยู่พุ่นเท่านี้เป็นหยังมาตูดเสียก็เป็นโรคเรื้อนตัวว่าซั่น เอาจุด จุดจุดเขาเด้อบังไฟนั่น เอาเจ้าหน่อยเสียงจุดแล้วก็ขอเพิ่นขอน้ำพญาแถน อย่าให้แห้งไปกว่านี้เด้อมันสิเปียก เอาบาดนี้จักหน่อยจังสิเว้าให้ฟังเรื่องนี้ตกน้ำเอาจับไปหันสะก่อน ไอ้จุลีรัตน์ได้แก้กันกับหมอนี่หมอรูปล่อๆบักเงี้ยวๆประเดี๋ยวไปขอโก้เจ้ากินอีหยังมาเจ้าคือเงี้ยวเงี้ยวตัวมันได้เปรียบขันเตี้ยมันบ่ได้เปรียบ เตี้ยมันเดี๋ยวนี้มาต่อส่วนเกิบผุดตัว เอาจังสี่ละเท่าแม่ เขาว่าเอาเมียเฒ่า เอาผัวเฒ่าก็ดีบัดเอาเมียเฒ่าบ่ได้บอกได้สอนถึงยำรับยำนอนแม่ใหญ่เป็นผู้บอกแต่ว่าคเดชบ่ถือความถือผู้แม่ใหญ่ซับบักกอกตีนเฮียลงผาเด้บ่แม่นแนวดีเด้เอาผู้เฒ่าอารมณ์ผู้เฒ่าคือตีนละลับม่อยๆอันนี้คือเหยียบเอ็นมวยถือตีนละลับ เอา มันเป็นจังซี่ล่ะเฒ่าแม่คนเฮาพ่อหูเพิ่นว่าให้เอาพ่อลิงเพิ่นให้เอากล้วยอ่างพ่อดอกต่างเพิ่นให้เอาเน็บหูพ่อยาคู่ยาซาให้กราบให้ไหว้พ่อน้องอ้ายพี่น้องของเฮาก็ต้องถามข้าวๆหมู่เจ้าไว้ซาก่อนเป็นจังไดแม่ใหญ่เฒ่าแก่สุมเฮาการเรียกนักเรียกเบาดอกเข็นหน้าไปคามีกำไรคือว่าบ่หรือขาดทุนหลายได้กำไรสบายบ่วางของเป็นคาหรือบ่ดีคือว่าบ่ขอขาดเหลือแพงแม่ใหญ่สวงกับทีมงานก็เลยอุกพ่อแหงดอกของแพงเงินหน่อยหมู่เจ้าเป็นคือข่อยบ่หรือเจริญกว่าเก่าแม่ใหญ่สวงบ่อยากเว้าพ่อบ่อยละแบ่งตาย อย่าลืมไปใส่สิทธิ์นะวันที่14 มีสิทธิ์ก็ไปใส่สิทธิ์ อย่ามานั่งเต็งสิทธิ์ได้มาเฮ็ดยิ้มเปียดเป็ดอยู่เงื่อนแล้วบัดเทื่อนั้นมีเดือดร้อนหยังก็บ่มีเสียง ที่8 ปีจนลืมข้าวได้แต่เฮาก็ได้เลือกแต่กำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.ได้เข้าคู่หาอยู่แต่ว่ามันคนละอย่างศักดิ์ศรีมันตัวนี้มันไงมันแน่นอนสิกาถือบ่พยายามศึกษาว่าเบอร์ของเขาหมอนี่มันเบอร์หยังเบอร์พรรคเขาเบอร์หยังแค่นั้นอย่าสับสน อันสับสนแล้วเข้าไปแล้วขีดไปทั่วทีทั่วแดนผู้ลางคนบ่รู้สิทธิ์อีหยังมาหาขีดที่มาจับเขาจับข้อเอาได้อย่าเฮ็ดเด้อ พระเจ้าเช็คเบิ่งแล้วรหัสตัวเฮาคือบัตรประชาชน อย่าปากอย่าไปหาถามหมู่หมู่มุกไม้แม่นบ่แม่นก็ขีดแม่มันลงไปโลดก็บ่รู้จัก เอา บาดนี้ เพิ่นว่าจังสี่ได้แม่ คนเฮา ดีคนละอย่างดีคนละแนว เขาดีอ่อนไม่ตอนดีแข็งสร้างดีแห้งดอกเขาเอาลากไงเงินดีใส่นี่บ่คัดบ่ขีนเพิ่นว่าไอ้เจ้าเห็นดียามฝนพาไอ้ขี้ขาดีได้กินแห้งปลูกบักแตงดียามได้กินหน่วยเอาว่าจับคนป่วยมันดีว่าดียาคนเฮ็ดหน้าดีได้ขายเขาส่วนขี้เหล้ามันดีกล้าดีหานไฟแม่ม่านดีของเพิ่นตรงอันนี้ลูกสาวค่อยๆโยนให้แล้วทำหน้าที่บัดแม่สิเว้าหยังบัดนี้เป็นเอกลักษณ์ FC คือการที่ติดตามข่อยติดตามอยากเห็นจังสิ แม่สวงบ่คืนดอกบ่แม่นเหยียบงูน่ะบอกมาเลยอยากให้ล่ำก่อนไหนให้ฟัง FC หมู่ข่อยล่ำตากแดดตากฝนหมู่เจ้าเห็นบ่ หมู่จักกดไลค์กดแชร์บ่เฟซบอกเฟซบุ๊กจักอยู่มันสมพักเสียนในม้วนนั่น ขอก่อนสร้างบ่ แสดงว่าเด็กแกะไปเบิ่งใน YouTube ได้นี่ บ่ วิทยุน่ะคันมันห่างหลายเก่าแรกหัวพักบัวโลด <coughs> อาลังบาดนะว่าเห็นข่อยอยู่ในวิทยุว่าแต่แล้วว่าไปทั่วที่ทั่วเดียว สิบสิ้นบ่ทอปลา มันต้องมีการเปรียบเทียบตัวบุญคุณสิบเอาอาบ่ทอพอเลยแม่สิบเฒ่าแก่บ่ทอผัวเลยเมีย สิบเครือบ่ทอไหวมัดไว้สิบต้นไม้ยังบ่ทอผืนดินสิบพระอินทร์บ่ทอพรหมสันฟ้าสิบสันหายังบ่ทอนิรพานสิบเฮาทานยังบ่ทอได้บวชสิบได้บวชยังบ่ทอเห็นธรรมนี่เป็นคำโบราณเล่าเมธาเพื่อนเก่าเรื่องสิบศีลบ่ทอป่ามีนิทานเก่าอ่างมาตั้งแต่ดุตั้งแต่ต้นครั้งแรกของเฮาอึดเข้าป่าอาหารถูกแห้งข้าวจีบุตรเศรษฐีไรใดขอปัดเลี้ยงมามด้วยความงามแน่แท้และเลี้ยงลำดูกลางครั้งนั้นกลางครั้งนั้นได้ไปเรียนความรู้จากท่านอาจารย์เมืองสมภารลือซาซากันดังกองเมืองตะกศิลาพุ่นบริบูรณ์ทุกที ทุกที่ขอให้ญาติพี่น้องฟังแล้วเห็นตกอันนี้ละพันวาเนาะแม่สิบแหนงใหม่เศร้าแหนงใหม่บ่ปาดแหนงใหม่ไผสิบผู้เบาบ้านไก่เศร้าผู้เบาบ้านไก่ว่าปาดอายผู้นั่งฟังความหวังเกิดจากพี่จากน้องหนึ่งวัฒนธรรมของเฮานี่อย่าทิมให้พี่น้องทำบุญท่านทำบุญแล้วที่ไปจ้างหนังมากกับว่าบ่เข้ากันเพราะว่าแม่ใหญ่นี่เป็นคนมักฟังลำ ผู้จักความสั่งย้ายแน่ละบัดสิไปน่ะสั่งไว้ ข่อยกับเจ้าก็จะเป็นไผเป็นไผให้สั่งไว้เด็กน้อยรุ่นนี้ตั้งใจไว้ดีๆข่อยบอกเลยคันเห็นให้มุกกูไปก่อนเนี่ยมาละคิวไปเลยวางสิ ของม้วนนี่มันคิวคือสิตายนี่จ้ะ โอ้ยอันนั้นสั่งหอดผีหลอกสั่งหอดผีปุตตาให้เอามาล่ำบุญสวงมางานมาล่ำให้กูฟังขันอยากได้เลขอีกพะนะ ไปมาเมื่อวานนี่ว่าแล้วงาไม่หักลงเนี่ยงาห้างผีข้าเจ้าเขาบบานฟื้นข้าเจ้าเอาไว้คอยเบิ่งโม่โลงโค้งอยู่หักลงมาแต่ทั้งเทิงพุ่น อันพ่อใหญ่ผีปุตตาเท่านี้สิเป็นคนมักโลภแน่อยู่เด้ บอกพื้นผี แต่ว่าก็บ่ให้แล้วเครียดดอกคอยว่าอยู่เดี๋ยวนี้ตั้งคนตั้งอยู่เรื่องบัดเพื่อแม่ตายจังเจอกันคอยวางที นี่แหละอีแม่จังว่าคนเฮาเฒ่าแก่ พ่อแม่ของเฮาเลี้ยงเฮาได้อยู่ในท้องเพิ่น8 เดือน9 เดือน จนเนี่ยว่าแม่ม่านท้องปุ่มออกมาแล้วก็เลี้ยงดูปูกีฟังบัดนี้น้องพี่ผู้ที่นั่งฟังลำนี่ล่ะเพิ่นว่าคน คนอยู่พ่อปานนั้น คนบ่ฮอดคนกะว่าคนคนฮอดคนกะว่าคนคนคนนี้คนหลายอันได้พอผู้ตับตำอปอแอบแก่เขาก็เอิ้นว่าค่อยโอ้ยว่าคนคนคนนี้มีหลายแนวหลายว่าเอาไม้คนเขาปาดเทเดแลนอุ้ยปุยกันยังเอิ้นว่าคนคนคนนี้ก่อนสิเกิดเป็นคนต้องมีผลสำคัญจะเกิดเป็นคนใดคือแม่เขาเลี้ยงลูก8 คน 9 คนมีลมไฟดินน้ำสมกันสากอนสมอยู่หาอิดอ่อนจะมีคันหาตั้งผสมเขาใส่กัน ต่อแต่นั้นจังได้เกิดเป็นคนขั้นพอไส้จังมีขนมีข้างดูกเอ็นเอวองมีลูกว่องหัวเจยแขนเดี่ยวปงเด่งพอแม่เป็นผู้เลี้ยงอารมณ์จูสู่กินไงขึ้นแล้วไงขึ้นแล้วจากแม่คุณคนไงขึ้นแล้วจากแม่คุณคนคนคนยาสิละฮิลาลืมแห่งคุณของมันอันนี้ล่ะอันนี้โบราณเบาสอนเฮาคนที่ยาเป็นคนที่ดื้อถือเรื่องบอดี ปาปาทั้งมัจจุนังปาโทเป็นหนทางแห่งความเสียหายแห่งความไหวบ่อนเอาตนไปบ่รอด บ่รอดตกอเวจีขันคนบ่ดีขันพอตีแม่ตีแม่บ่ว่าแต่อยู่ในโลกสงสาร เกิดขึ้นมาตอบเป็นคนถูกยากโอ้ยต้องลำบากจากถิ่นเมืองคนยังที่ใดเอาผลนี่ไปสู่นรก นรกไปเสวยความสุขไปกินน้ำเล็กแดงเล็กแดงช่วยกระบอได้แข่งไปงึกงักงึกงักย่อมที่บ้านเตดักประนมใส่ในตุ่ม เดี๋ยวนี้ขันเด็กมาแล้วมาแล้วได้ยินนกเข้าห้องห้อยงาบะขามหวานเหมือนว่าเด็กมาพออ่อนซ่อนคอยหาบอนถึงกัน ถึงกันนอนไปฝันเห็นหน้าคือปุลาขามนั้นบังเดอคนเอ่ยอายเอ่ยอายลาที่หมอนหนอเด่นมาเสียงจอน้อยจวงไกลแล้วบอ แล้วบอกไกลสิจดกัดจำลับเหลี่ยมภาษีคอนไก่สีบังผู้ทอนผู้ทอนหลักพนังบังไม่ บัดนี้พ่อแท้ไข่คือส่วนดวงตะเวนกับสิผู้พระอาทิตย์กับสิขึ้นจะเปลี่ยนหน้าไม่มาอาทิตย์พ้นขอบฟ้าจะเป็นหาล้ำลงอีกอย่างหนึ่งธุรกิจการเฮาจังแม่นเศร้าลงไหว ลงไหว ลงไหวเปลี่ยนคือปีเก่าห้องไปยุ่งท้องกองสนันกองสนันสิจะกินโคกันไปน้ำลายผู้อยู่ มืออื่นเด้อ อื่นเด้อสิเอิ้นสั่งแม่ป่าปู่ย่าทั้งหลายเด้อคุณแม่ทั้งลุงตาหรือว่าคุณยายสิจากกันวันนี้หนีไปแล้วก็แนวได้บ่ได้ไว้เอิ้นสั่งแม่ป่าไปอาเอื่อยสู่คนเว้าตอนนั้นสิเอิ้นสั่งลาก่อนไปบ่รอละไส้หนอกะจะเดินเดินดัน เดินดันผู้ลำทางสันน้ำกันเสียงเดินเด้อผู้นำเขาขอจะมาลองใส่แขนพินจะเป็นแขนเป่าลำซับพินจะเป็นแขนเป่าลำซับย้อมือแพ้แดนละหน่วยทั้งฟอนทั้งก่อนนั้นประพันธ์เป็นคนแต่ง ก่อนนั้นประพันธ์เป็นคนแต่งแสดงให้พี่น้องลำอย่างม่วนเพลินแสงยักษ์เงินไปเดินอยู่ในพบคำมาเดินเดินโคกกะใจตาเป็นเหลี่ยมสำเนียงนั้นจะฟังละพันบ้านมวนเดอผู้ทุกข์อยากอย่าไปเดินเข้าป่านาชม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 บาลาดีฉันลาเลยใจยามมาร้องเพลงไทยในหัวใจฉันเพลินเดินดอกเขาไปเขาละหอมหลายหอมกระหอมดอกไม้ไปร่มจอบกินอายคิดทอดอายไว้ดอกขึ้นมาดมชมมาลาจูบแก้มตามแก้มหักแซมเต่ากันนี่กาสอนกาบกุหลาบแสงสอบไปก่อการแบ่งสี สมดอกนี้แล้วไปสมดอกนั้นสมดอกพูนมาสมดอกนี้ดอกนี้ไปจิตวีใจว่อนคือนครมาพบ มาพบดอกเดียวในดาวถึงเขาแล้วจะบดแห้งลองแอวกันดูทองแถวอยู่ตามป่าพนาวัน ทองแถวอยู่ตามป่าพนาวันบุญช่วงสมดวงจันทร์ฝันถึงแก่ตาโสภาพอจะจำพ่อพอคุยไผหนอจากร่องมองไม่ในเขาเป็ดปองเป่าละเขาขึ้นคณะสักดีละตนเดี่ยวลัดกระพานพ้นดงดันกินข้าวแล้วข้าวแล้วเวลากลับเต่าออกจากกรุงดาดาไปทางฟ้าห่วงหลังห่วงหลังไปทางฟ้าห่วงหลังขันสีหน้าทุ่มวอมไว้ ตอนนั้น โอ้ยมาจกออกมาแต่ไหนเห็นนอนเหนียวเถอะเนาะ เหนียวก็ได้ก็เอาดอกคันเป็นเงินน่ะ